วันนี้มีข่าวที่เกาหลีมีผับอะไร คนเหยียบกันตายตอนนี้ 120 คนละ
เอ อ
โอ้
เอ๊ะดูข่าวไม่ใช่
ทำไมมันคนไปเที่ยวกันมากมาย
ไม่ใช่ในผับนะ เป็นย่าน
เป็นย่านอิแทวอน
ย่านอิแทวอนที่แบบว่าเหมือนพระรามเก้ามันนะ
ย่านดัง
เหมือนถนนเหมือนถนนข้าวสารนะ แต่คนไปแออัดเนี่ยนะ ตาย ว่าอากาศไม่พอหายใจ
ตอนแรกถาม10 50 ตอนนี้120 ละ
เออ เป็นร้อยเลย
โอ้
เหยียบกันตาย โอ้
เข้าไปทำไม
เข้าไปเนี่ยไปเป็นมีผับมีบาร์มีอะไรมีของกินมีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไปเที่ยววันฮาโลวีนนะ มันมี พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้วันฮาโลวีนเทศกาล
เทศกาลฮาโลวีนนี่ก่อนวันหนึ่งยังคนตายก่อน
ฮาโลวีน อ่า
เออ
ตายเป็นผีจริงๆเลยทีนี้
ทำไมมันไปหมดอากาศได้ยังไง
<laughs> อย่า
ไม่ดูมันเหยียบกันตายอ่ะ
นั่นน่ะ เมื่อกี้อ่านข่าวเอ๊ะ
มันเยอะอ่ะ
โอ้โหมัน
วิ่ง
ถ้าว่ามันในผับในห้องอะไรมันก็โอเคนะอันนี้มันข้างนอกนะ
อืม
บนถนนเขาบอก
อืม
ก็บอกว่ามันมี
บนถนนมันคนมันต้องแออัดมาก
บอกว่าคนขาวว่าไฟไหม้ไฟไหม้อย่างเงี้ยตกใจก็วิ่งกัน
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะได้
เหยียบกันตาย
อันนี้ก็ ไม่มีรายละเอียดอย่างนั้นมีแต่ว่าคนไปเที่ยวกัน
อิแทวอนเนี่ยมันเป็นย่านดังเพราะว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งหนังเกาหลีมันมีซีรีส์เรื่องอีแทวอนคลาส
กันเยอะ คนเยอะ
มันเป็นผู้ชายที่ถูกโกงถูกอะไรมันก็สู้กับอิทธิพลจนสร้างบาร์ของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
กลายเป็นอบายมุขหนักเข้าไปใหญ่คนก็เลยยิ่งอยากไปเที่ยวไอ้ย่านนี่แหละเพราะว่าหนังนี่มันดังมาก
อืม อืม อ๋อ
<laughs> เหมือนบุพเพสันนิวาสอะ
<laughs> เดี๋ยวก็มีข่าวอะ
ยิ่งกว่าไอ้ปัญญายิงเนี่ยกับ
เออ ยิ่งกับฟุตบอลอีกนะ
ฟุตบอลที่มาเลที่อะไร
มาเลย อินโด
นั่นอินโดนั่นก็เยอะ
เออ
อบายมุขนี่
นั่นแหละมันก็เป็นเครื่องฆ่าคน
น้ำท่วมตายไม่ว่า
คนที่เป็น ไปติดอย่างนี้ก็ตาย
น้ำท่วม น้ำท่วมยังไม่ตายเท่าเลย
นี่แหละตกนรกก็เวจีไป
ครับ ตายมากกว่า
ถูกนรกเนี่ยถูกนรกถูกแผ่นดินสูบพวกนี้
อืม
ถูกแผ่นดินสูบเอา
อุทกภัยอะไรก็ตายไม่เท่าไอ้ <laughs> นี่เลย
อืม
นี่วูบเดียวชั่วโมงเดียวปั๊บเดียว ตายเลย
นรกมหาสะ อืม
นรกมหาศาล
ใกล้เคียงกับที่ว่ายิ่งกว่าเอกราชทั่วทั้งแผ่นดินนะ
เออ
อยู่ตรงไหนก็
นั่นแหละก็โสดาบันยิ่งกว่าเอกราชตัวตั้งแผ่นดิน
ครับ
ไปไหนก็เป็นที่ของเราหมด
อืม
เพราะเราไปไม่เป็นคนไปเบียดเบียนเขา ไม่ได้เป็นภัยเป็นพิษกับใคร มีแต่ไปไหนก็เป็นประโยชน์อ้าวคนก็ต้อนรับหมดแล้ว
คนไม่กล้ารับโรฮิงญาเพราะโรฮิงญามันตั้งนานกันเอาแต่ชอบตัวก่อน
มันไม่ดีเขาตัวเขาเองอะเขาไม่ดี
กลัว ครับ
แต่ตัวเขาเองดีไปไหนเขาก็ต้องต้อนรับ ไปไหนเขาก็อยากได้คนแบบนี้ อย่างคนพวกเราเนี่ยส่งไปไหนใครก็ต้องการเห็นไหมล่ะเด็กเรานี่ส่งไปที่ไหนคนก็ต้องการ ขนาดมันไม่ได้ดิบดีอะไรมากมายแล้ว คนของเรา ซื่อสัตย์ ขยันไม่เห็นแก่ตัวอะไรต่างๆมันก็ คือมันเข้าคุณธรรมหมด มีคุณธรรมทั้งนั้น
บอกเสียอำนวยศิษย์เก่าเรานี่เด็กจบจากเราไปเอาหมดแล้ว
มันไม่ง่ายนะหาง่ายราคาถูกด้วยไม่เกี่ยงไม่อะไรมากมายด้วยถ้าเราไม่มีเขาก็จะรู้จะเห็นด้วยกันนะ
ครับไม่ ครับ
ถ้าเราบอกว่าเอาแย่งั้นเราขาดทุน แล้วพอเราจะไปเบียดเบียนได้ไงถ้าคนที่อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ
เห็นว่าโอ้ยนี่มันไปไม่ออกแล้วนี่ขาดทุนพวกนี้เราไม่บุกไม่เอาหรอก ไม่ใช่ว่าขาดทุนกูก็ต้องเอาค่าตัวฉันมา ก็ราคาฉันเท่านี้ขาดทุนกำไรคุณก็ต้องหามาให้อ่ะ
พอน้ำลง
ก็ไม่ค่อยเห็นเลยอยู่ใน ผาแหงก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ตอนน้ำขึ้นเยอะๆนี่มันหายไปหมดเลย
มันหากินยาก
มันไม่มีอาหาร
<laughs> มันไปอพยพอยู่ตรงไหนไม่รู้ฮะ
ตอนนี้น้ำ
มันจะบินได้ไกลเหมือนกันนะพวกนี้ จะบินไปอยู่ที่อื่นที่น้ำไม่ท่วมได้เยอะแยะ
เริ่มบก
ถ้าไปโน่นเลยไปไซบีเรียมาเหรอ
เลย <laughs> แต่มันนกเป็ดน้ำ
น้ำ
<laughs> บินน้ำบินหลายพันกิโล
เห็นพวกเราบอกว่าช่วงนี้พวกสัตว์ไม่มีแรงแม้แต่งูก็ไม่กัดไม่อะไรช่วง
โอ้ยอะไรกินหมดเลย
มันไม่มี
จำศีลหมด
หมดแรงแม้แต่จะกัดใคร
หมดแรง หมดก็สบายเก็บอะไรมันไม่กัดแล้วตอนนี้
ใช้พลังงาน
โอ้ย เนาะ
ไม่มีแรงมันไม่มีอาหาร
ได้ น้ำ
39 นาทีแล้วไปเดี๋ยวก็7 โมงไปฉันยาที่โน่นอีก โอ้ย เวลาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
คุณตาไปแล้ว
เวทีที่เฮือนเจ้นท่านนี่จะมีหลวงพ่อหลวงปู่ปองดองเป็นประธานเลยนะ เป็นประธาน
เวที
เอาขึ้นไปบนอันนั้นเหรอ
อยู่ข้างล่างนะครับ
มีทั้งหลายองค์
อ๋อ
อยู่หน้า
ไปอยู่แล้ว
เอ๊ะ
ใช่3 องค์
องค์ทององค์ทองแดงองค์ขาว
องค์ทององค์นาคองค์ทององค์นาคองค์ขาว องค์เงิน องค์เงินองค์ทององค์นาค
มีสิงคู่อยู่ประกบ
เช็ด
สิงคู่โอ้ยไม่ด่างหมดแล้วเหรอสิงคู่
ครับ
ยังดีอยู่ฮะขัดล้างได้อยู่ไม่นานเท่าไหร่
แต่พวกเราขัดกันอยู่
ขี้นกก็พลอยได้ถูกขัดไปด้วยนะฮะงานนี้ ไหนมีน้ำแล้วนะ
ใช่กินนกหายหมดเลยเนาะ
ขี้นกมันเยอะอยู่
กินนกสลายหมด
มันออก
อ้าวดูที่วันนี้จะได้กิโลเอานี้ไปได้หมดเลยเจ้าของดูของเครื่องชั่ง
เข้ามา รอไม่ไหว
รอไม่ไหว โอ้ย
แต่ 50.8นี่
นี่นะ
เท่าเดิม
6
เท่าเดิม
50.6 ไม่8เนาะ
ไม่แปดเกือบแปด ตก
เกือบที่ไหนเราจะอีกตั้งสองเลข
มาก็ขีดเดียวอะ
ก็ยังดี
50.6
แค่ครึ่งขีด
มันก็มาไกลแล้วแต่ก่อนนี่49กว่าเอง ว่าไงเจ้าน้อย เฮ้ย
จิ๋ว
โอ้ดูเห็น โอ้ยโขดหิน เห็นแก่งสะโพแล้ว อ๋อ
โอ้โห สตาร์ไว้ก่อนเลย
เห็นแมวน้ำเห็นปลาวาฬหมดละ
นะสตาร์เอาไว้
ครับ
สตาร์ไม่ได้
น้ำลง
ตลอด
แก่งสะโพแล้ว นี่เปิดน้ำเนี่ยโอ้โหดีเลยแต่เนี้ย ไหลเซาะไอ้ขี้โคลนนี่ตอนนี้มันกำลังอ่อนๆมันไหลได้ ถ้าไปเปิดเอาแม้ตอนนี้เปิดน้ำมันก็ดีเนาะ ไหลเซาะขี้โคลน
ไม่รู้ว่า น่าจะใช่
เจ้าช้างตัวนั้นน่ะตีน พ้นน้ำแล้ว ตีนช้างพ้นน้ำแล้ว
<laughs>
เจ้าฮิปโปโปเจ้า ไอ้สิงโตน้ำมัน
เต่า
โผล่หัวเยอะ
เต่าก็โผล่แล้วครับ
เต่าก็โผล่
ฮะ
เต่า
เต่าฮะ
อ๋อโอ
แต่ตอน้นี้สีเดียวกันหมดเลยสีโคลน หอมกลิ่นม้าลาเดี๋ยวต้องปั้นม้าลาเพราะนั่น
โอ้ต้นไทรมันโทรมเลยนะ
ต้นนี้แต่ก่อนเล็กนิดเดียว ที่ท่านสมคิดเอากิ่ง
ครับ
สาขาออกพอสมควร ให้มันสูงขึ้น
มันต้องตัดออกบ้าง
ครับ
ใหญ่
ไม่เช่นนั้นมันก็เป็นพุ่มเตี้ย
ตอนนั้นว่าจะตัดออกนะเนี่ย
ไอ้ไทรนี่ถ้าเผื่อว่าไม่ตัดริดกิ่งข้างล่างหน่อยๆมันจะเตี้ย มันจะพุ่มใหญ่เตี้ย
งวบพันธุ์นี้ทรงสวย
อันนี้สูงสูงโปร่ง
แต่มันใหญ่
ดูเด่น
ไม่เหมือนต้นยางนะต้นยางมันสูงขึ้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 นจะลูดขึ้น
ชะลูด แต่ยีน
ต้นอะไรตายเลยเนี่ยฝ้ายคำไม่ทนเท่าไหร่ตายเลย
โครงสร้าง
โอ้ยไฟคำมันแม่นะ
อ๋อต้นอะไรเสี้ยวป่ะ
นี่ไม่ตาย ไม่ตายนั่นน่ะ
นั่นเหลืองๆนั่นต้นผักเสี้ยวมั้ง
อ่า นั่นแหละนั่นแหละฝ้ายคำ
ชงโคตาย
เออเออที่ตายแหละชง
ของโคตายเหรอ
เนี่ยใกล้ต้นไอ้
โคใช่ ที่ใบติดน้ำตาลแต่
หางนกยูงอ่ะ
เดบูย่าไอ้นั่นที่ดอนย่า
ฝ้ายคำไม่ตาย
เฮ้ยถนนหน้าหลังองค์พระเดินได้แล้วนี่
นานแล้ว
ได้แล้ว
2-3 วันแล้ว
ได้นาน
อืม
ดอนย่า
รอรอให้ ถนนหน้าบวร อาจจะมีสู่กับเพื่อนถนนหน้าบวร อีกวันสองวัน เออแต่ว่าถนนหลังพระสูงกว่า
ทางศูนย์น่าจะแห้งแล้วมั้งฮะคืน
ใช่เมื่อวานนี้ก็เหลือ
ยัง เมื่อวานนี้ยัง
10%
อ๋อวันนี้ละฮะวันนี้
ยิงปาก
วันนี้ก็น่าจะเห็น
จะแห้ง
เขาบอกยังเหลืออีกนิดหน่อย
พื้นแล้วนะเมื่อวานนี้ผมนับดู 10
ก็ น่าจะล้างดีเอาเครื่องฉีดมาฉีด
ใช่วันนี้น่าจะใช้เครื่องขีดแล้ว
กำลังดีเลย
เอาเพราะมันเอาจุ่มน้ำข้างล่างได้นะฉีดเลย
ฉีดไล่ไล่เลย
เอาน้ำขี้โคลนมาล้างขี้โคลนเหรอ
น้ำมันใสอยู่นะฮะมันไหลอยู่
มันมีน้ำในดิน
<laughs> น้ำขี้โคลนมาล้างขี้โคลน
ใส่กดตัว
บ้านลาดคงจะมีจุดขายตรงที่ว่าน้ำก็ท่วมเหมือนกับเขา ท่วมหนักกับเขาด้วย แต่ก็ไม่ได้ทุกข์เดือดร้อนอะไร
<laughs> เขาไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอกคนข้างนอกเขาไม่รู้สึกนอกจากคนที่เขาจะพิจารณาคิดว่าโอ้มันอยู่ยังไง
ครับ
ถ้าคนไม่คิดเขาก็เฉยๆ
เขาบอกอะไรหมู่บ้านได้รับภัยพิบัติอะไรไม่นับรวมบ้านลาดเขาด้วย
มันน่าจะนับรวมมันไม่รวม
เขาไม่นับรวม
มันดันไม่นับรวม
เขาเฉยเลยเราท่วมเยอะกว่าเขานะ
หนักกว่าเขาด้วยสูญเสียหายเยอะกว่าเขาด้วย
แต่เขาไม่นับว่าเราประสบภัยพิบัติอะไร
ไม่นับรวม
ตอนหลังนับ
นับด้วยเหรอฮะ
ตอนแรกเขียนประกาศออกมาอ้าวมันขาดหายไป
<laughs>